สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้มงคลศาสตร์ ขอหยิบเอาเรื่องราวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้พูดถึงวิธีการใช้ยันต์เกราะเพชรมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับเรื่องยันต์เกราะเพชรนั้น หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกเอาไว้ว่า ถ้าเราอ่านลงมาในแนวตรง จะอ่านได้ว่า อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ไปจนจบท่อนว่า ภควาติ แต่ถ้าเราอ่านเป็นบรรทัดตามแนวนอน เหมือนที่เราอ่านหนังสือในชีวิตประจำวัน จะอ่านได้ว่า อิระชาคะตะระสา ติหังจโตโรทินัง ไปจนจบ ซึ่งก็คือการรับบารมีของพระพุทธเจ้านั่นเอง ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า พุทโธอัปปมาโน คุณของพระพุทธเจ้า หาประมาณมิได้ หรือพุทธบูชา มหาเตวันโช การเคารพพระพุทธเจ้า มีเดชมีอำนาจมาก เหตุที่ยันต์เกราะเพชรมีพุทธานุภาพมาก ก็เพราะเป็นยันยอดธงมหาพิชัยสงคราม สมัยสุโขทัย คือยันมหาพิชัยสงครามนั้น เป็นยันผืนใหญ่ ทางวัดก็ได้ย่อส่วนให้เล็กลง แต่ทุกสิ่งยังสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม ยันมหาพิชัยสงครามนั้น เวลาที่รบสมัยก่อน เขาจะถือยันนี้นำหน้าทัพ แต่ยันต์เกราะเพชรเป็นยันที่ทำไว้สูงกว่ายันมหาพิชัยสงคราม คือยันยอดธงนั่นเอง เนื้อแท้จริงๆของยันต์เกราะเพชร เป็นการอาราธนาบารมี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้จุดกลางของยันต์เกราะเพชร เมื่อยันต์เกราะเพชรเข้าไปรักษาคน ก็จะอยู่ที่กระหม่อม และวนไปทั่วร่างกาย สำหรับการใช้และบูชายันต์เกราะเพชรนี้ จะต้องรักษาศีลสองข้อนี้ให้ได้ คือละเว้นจากการลักทรัพย์ หรือการคดโกง และละเว้นจากการดื่มสุราเมรัย ถ้าไม่ทำลายศีลสองข้อนี้ และจิตยังบูชาพระพุทธเจ้าอยู่ หลวงพ่อท่านยืนยันว่า ยันต์เกราะเพชรจะคุ้มครองท่านแน่ ส่วนวิธีใช้ยันต์เกราะเพชรนั้น จะเวลาเช้าหรือค่ำก็ตาม แล้วแต่จะมีเวลา แต่ให้ทำเป็นประจำ ด้วยการสวด อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ หนึ่งจบ เวลาสวดให้นึกถึงบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และยันต์เกราะเพชรร่วมกัน โดยเฉพาะตอนเช้า เวลาที่จะออกจากบ้าน หรือจะเดินทางไปไหนก็ตาม ถ้าสวดอิติปิโสไม่ทัน ท่านก็ให้ภาวนา พุทโธ และนึกถึงบารมีพระพุทธเจ้า พร้อมกับบารมียันต์เกราะเพชร ภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆ พอใจสบาย ก็กลืนน้ำลายหนึ่งครั้ง ภาวนาจนสบายใจ ก็กลืนน้ำลายไปอีกจนครบสามครั้ง ทำแบบนี้ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนตลอดวัน จะได้รับความคุ้มครองตลอด ส่วนคนที่เกรงว่าไสยศาสตร์จะเข้าถึง หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านยังได้บอกด้วยนะคะว่า หลวงพ่อปานเคยประกาศว่า ยันต์เกราะเพชรของท่านนั้น สามารถป้องกันไสยศาสตร์ได้ ให้นึกถึงบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วย ถ้าความมั่นใจยังน้อย ก็ให้นึกถึงบารมีของพระโมคคัลลา และกรมหลวงชุมพรด้วย เพราะพระโมคคัลลาเป็นหัวหน้าฝ่ายปราบปรามพวกไสยศาสตร์โดยตรง ส่วนท้าวมหาราชนั้น มีกรมหลวงชุมพรเป็นหัวหน้า ท่านก็ปราบปรามเรื่องไสยศาสตร์โดยตรงเช่นกัน ถ้าหวาดหวั่นเรื่องไสยศาสตร์ ก็ให้นึกถึงท่านทั้งสอง พร้อมคณะ ท่านจะช่วยกำจัดกำลังของไสยศาสตร์ให้สิ้นไป และเมื่อเรานึกถึงบารมีพระพุทธเจ้า นึกถึงยันต์เกราะเพชร ก็ให้อาราธนาบารมีท่าน บอกท่านว่า ผู้ใดทำไสยศาสตร์มาหาเราโดยกลั่นแกล้ง เราไม่ขอรับ ขอส่งกลับคืนไปหาเขา เพียงเท่านี้ก็จะได้รับการสนองแก่ผู้ทำเอง